โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมก็วันนี้นะครับเมื่อวานเนี่ยเพิ่งทำ reaction ตัวอย่างของ Ahsoka ไปวันนี้เนี่ยครับก็มา reaction กันต่อนะกับตัวอย่างของ The Marvel จาก Marvel Studio นะครับก็เพิ่งปล่อยออกมาสดๆร้อนๆไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างหนังพร้อมๆกันแล้วก็เดี๋ยวหลังจากดูจบก็จะมาพูดคุยสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับเกี่ยวกับตัวอย่างโอเค
Captain Rambeau? What the hell are you doing?
Nick Fury
Entering the jump point perimeter. I'm gonna get you some readings, Fury. Hello?
เหมือนกำลังจะทำอะไรสักอย่างนะครับกับจักรวาล
Hello?
Captain Rambeau?
เสียงคุ้นๆเดี๋ยวนะเฮ้ยทำไม
Is this an Avengers test?
คือ
Where's Captain Rambeau?
กำมลาขาดเหรอแล้วนี่หลุดมาอีกที่นึงนี่ต่อจากกำมลาขาดน่าจะใช่แล้วแหละ
What the?
<laughs> เอ้ย
Hi.
We're looking for Kamala Khan.
ชัวร์แล้วครับเมื่อกี้เนี่ยบนอวกาศ เนี่ย
Okay, so our powers are entangled. I can manipulate light energy, and you...
I could totally show you.
No! No, not again! Hi.
Where's our daughter?
Wherever you were.
กูเสือน้องโอ้โห
We're a team. Oh, no, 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 no. We're not a team.
We're not a team.
The Marvel เติม S ด้วยอ่ะมากันหลายคนนี่ครับผมก็โอ้โหจัดว่าตึงนะเนี่ยโอ้โหส่วนตัวบอกก่อนเลยโอ้โห reaction แรกคือรู้สึกแบบ Mood tone หนังคือมันค่อนข้างที่จะแบบบิวอารมณ์บิวอัพเราพอสมควรเลยนะ มีความสนุก มีความตื่นเต้นแบบเป็นสไตล์แบบอีกแนวนึงเลยอ่ะ คือแตกต่างจากกัปตันมาเวลในภาคแรกแบบ อันนั้นคือเหมือนปฐมบทอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ส่วนนี้คือภาค2หรือจะเรียกว่าเป็นภาคไม่ใช่ภาคต่อแล้วแหละมั้งเนี่ยผมไม่รู้สิ แต่รู้สึกว่ามันคนละ mood tone กันเลยอ่ะมันแบบสนุกสนุก นะครับ เดี๋ยวขอดูอีกรอบนึงนะ ขอดูอีกรอบนึง เอ้ย มันมีหลายๆเรื่องหลายๆเรื่อง โอเค ก็เปิดมาอยู่นอกอวกาศนะครับ
What the hell are you doing?
Entering the jump point perimeter. I'm gonna get you some readings, Fury. Hello? Hello?
เหมือนจะเป็นช่วงรอยต่อของพลังกัมมาลาขาดนะ จากซีรีส์ น่าจะส่งกัมมาลาขาดมาตรงนี้ แล้วไปสลับกับ กัปตันมาเวล แล้วก็ โมนิก้าแรมโบ
Where's Captain Rambeau?
นี่ โมนิก้าแรมโบก็เลยมาตรงนี้ สลับกับกัปตันมาเวลพอดี หรือเปล่า เดี๋ยวอันนี้ต้องเช็คก่อน
What the?
คือจังหวะที่กัปตันมาเวลออกมา คือมันเป็นช็อตฮาหมดเลยเว้ยตอนเนี้ย
We're looking for Kamala Khan.
คือชอ บมากจังหวะมันได้ มาบวกกับ
Okay, so our powers are entangled.
ความดีดของกัมมาลาขาดด้วยนะ
I can manipulate light energy, and you...
I could totally show you.
วืบนี่
Oh, not again.
Hi. Where's our daughter?
ท่านหลังมา ตกใจผู้ปกครองอยู่เต็มเลย
Wherever you were.
นี่มีฉากต่อสู้ในอวกาศด้วย โอ้ย น้องแมวเต็มเลย
We're a team. Oh, no, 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 no. We're not a team.
We're not a team.
The Marvels เติม S เลยนะ โอเค ก็ ความรู้สึกก็ยังเหมือนเดิม รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ตอนนี้ดูแล้วก็ยังรู้สึกตื่นเต้นนะ อยากดูแล้ว 8 พฤศจิกายนปีนี้นะครับ โอเค ตัวอย่างแรกเราบอกอะไรเราบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูกันก่อน ตรงนี้ มันเป็นอวกาศอ่ะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นโลกของเราเนี่ยแหละ เพราะว่าข้างหลังอ่ะ นิกฟิวรี่ก็เห็นค่อนข้างชัดเจนเนาะว่าตรงนี้มันคือโลก แล้วก็เหมือนกำลังทำอะไรสักอย่าง กำลังทดลองอะครับ กำลังทดลองเพื่อที่จะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับ เหตุการณ์ที่มันกำลังเกิดขึ้นนอกอวกาศเหมือน ตัว โมนิก้าแรมโบ เนี่ยกำลังมองเห็นอยู่แล้วก็เนี่ยกำลังเข้าไปสำรวจนะครับพอแตะปุ๊บ มันอาจจะไปสอดคล้องกับช่วงเวลาเดียวกันกับที่กามาลาข่านใช้พลัง หรือเปล่าเลยเหมือนกับสลับกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องมารอดู พอสลับมาปุ๊บเนี่ย ก็กลายเป็น เนี่ยเจ้าหนูคนเนี้ย นะเนี่ยคือกามาลาข่าน นะครับ ก็คือมิสมาเวลที่เราเพิ่งดูซีรีส์กันไป มาก็ดีด้าใหญ่เลยแบบเจอนิคฟิวรี่ นะครับนี่มอนิก้าแลมโบก็หลุดมาตรงนี้ หลุดมาอีกโลกอีกมิติไม่ใช่อีกมิติคือเข้ามาแทนที่เวลาแต่ว่าจุดที่น่าสังเกตก็คือไอ้ตรงนี้แหละที่มันคล้ายๆใน Doctor Strange เหมือนกันนะ หรือมันอาจจะเป็นอีก multiverse หนึ่งหรือเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งที่วาร์ปหลุดออกมาหรือเปล่าหรือจะไปตรงกับพลังของกามาลาขาดก็ไม่แน่ใจ เหมือนกัน เดี๋ยวดูต่อ ตรงนี้คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นชาวครี มั้งนะแต่ชุดดูแตกต่างออกไป ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้ก็ใช่เลย ต่อจากในซีรีส์ตรง end credit ของกามาลาข่านนะครับผมที่เป็น Miss Marvel อ่ะก็หลุดออกมา ปุ๊บ คารอนเดนเวอร์ส โอ้โห ติ่งอ่ะเข้ามาในห้องติ่งแล้วก็แบบ กูมาทำอะไรที่นี่ <laughs> ตรงโลโก้ตรงนี้มีการสลับสีด้วยซึ่ง ไม่แน่ใจว่ากำลังสื่อกับตัวละครอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวตรงนี้ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมจะมาอัปเดตนะครับ ก็นิคฟิวรี่ก็ต้องมาตามหากำมลาข่านที่บ้านนะครับว่า เป็นใครหรือใช้พลังยังไงมันน่าจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับทั้งกัปตันมาเวลทั้ง โมนิก้าแรมโบ้แล้วก็แรมโบนะครับผมแล้วก็ยังมีกำมลาข่านเข้ามาเกี่ยวอีกหรือมิสมาเวล เดี๋ยวโชว์ให้ดูแล้วก็วึบ <laughs> วาร์ปมาเลย ส่วนช็อตนี้ก็ฮาอีกแล้ว กัปตันมาเวลวาร์ปมาแล้วก็แบบหัวเสีย หันกลับมาก็แบบอ้าวอยู่ที่ไหนวันนี้อะไรเงี้ยยืนตรงเชียว นี่กำมลาข่านก็วาร์ปมาตรงนี้มาเจอกับกูสพอดีเลยก็น่าจะเป็น ห้วงมิติหรือห้วงเวลาของกัปตันมาเวลที่อยู่นี่แหละสถานที่นี้แหละ ปึ๊บนี่มาปุ๊บก็โชว์ของก่อนเลย <laughs> ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า เรื่องราวเนี่ยมันน่าจะมีทั้งความตลกโปกฮาผสมกลิ่นอายของความ ซีเรียสเรื่องเนี่ยมันน่าจะมีฉากต่อสู้หรือการกอบกู้จักรวาลอะไรสักอย่างนี่แหละมาเกี่ยวข้องแน่ๆ นะครับผม นี่ ตรงนี้ผมดูรอบสองแล้วผมเพิ่งนึกได้คนนี้คือ พาร์คโซจุนนะครับที่มีข่าวมาว่าจะมาแสดงด้วยแต่ว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครอะไรซึ่งผมเองยังไม่แน่ใจเหมือนกันก็ต้อง มารอดูว่าเขาแสดงเป็นใครหรือมีบทบาทอะไรสำคัญในเรื่องนะครับพาร์คซอจุนถ้าใครจำไม่ได้หรือไม่รู้จักก็เอาเป็นว่าผลงานที่เราคุ้นตาคุ้นหูคุ้นตากันเนี่ยก็ เลขาคิมเนาะที่เป็นพระเอกแล้วก็จะมีอีแทวอนคลาส สองเรื่องนี้คิดว่าถ้าใครที่รู้จักพาร์คซอจุนจากหนังดังๆซีรีส์ดังๆของเกาหลีเนี่ยก็น่าจะต้องรู้จักเขาคนนี้นะครับ โอเคไปกันต่อนี่ อันนี้ลูกแมวนะพอมา stop ดูเนี่ยลูกแมวคิดว่า <laughs> อะไรล่ะครับ <laughs> คิดว่าน่าจะเป็นลูกของกูสหรือเปล่าเนี่ยเจ้าแมวเหมียว นะครับ แล้วก็มีคนนี้ใครอ่ะคนนี้ใครขอย้อนนิดนึง เนี่ยมันเป็นค้อนของชาวครีนะมันน่าจะใช่นะ เนี่ยคิดว่าทั้งกองทัพตรงนี้เนี่ย หน่วยทหารตรงนี้น่าจะเป็นเผ่าครีหมดเลย นะครับ โอเคเดี๋ยวไปต่อไม่แน่ใจว่าเป็นใครแต่ว่าที่แน่คือ พลังที่ได้มาเนี่ยมีการต่อสู้แล้วเอามาใช้เป็นคอมโบกันด้วยนะลองสังเกตดีๆนะตรงนี้ มีการสลับร่างเกิดขึ้นนะจากกามาลาคานสลับร่างเป็นนี่ตรงนี้เลยนี่สลับร่างกัน มันก็เจ๋งอยู่นะเนี่ยแบบวับไปวับมาสลับร่างคนนั้นสลับร่างคนนี้ที เหมือนสลับตำแหน่งกันแหละเพราะว่าหันกลับมาก็จะเป็นกามาลาคาน ตรงนี้ไงแล้วก็เป็น กัปตันมาเวล ก็คิดว่า3คนนี้จะต้องมีบทบาทมาต่อสู้ร่วมกันรวมไปถึง ตัว กามาลาคานตัวโมนิก้าแรมโบแล้วก็กัปตันมาเวลเนี่ยคือจะต้องร่วมมือกันทำภารกิจอะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับชาวครีอ่ะซึ่ง ชาวครีรอบนี้น่าจะเป็นตัวร้ายหลักหรือเปล่าหรืออาจจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกว่านี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูรอติดตามชมในตัวอย่างถัดไปนะครับผมก็วันนี้คิดว่าเรื่องราวในกัปตันไม่ใช่กัปตัน The Marvel นะครับผมก็ได้เห็นอะไรไปเยอะเหมือนกันนะแล้วก็ส่วนตัวรู้สึกสนุกมากอยากที่จะดูหนังแบบเต็มแล้วไม่เอาตัวอย่างอื่นแล้วก็ได้ขอเข้าไปดูในโรงแล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดมีใครที่สังเกตเห็นหรือว่ามีข้อมูลอะไรมาก็ทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอครับผมฝากกดติดตามด้วยบ๊ายบาย